ฉันได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณแม่ช่วยจ่าอยู่ ประวัติของคุณแม่ช่วยจ่าอยู่ คุณแม่ช่วยจ่าอยู่เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่บ้านโพหนองยาว ตำบลไผ่สิงห์ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรของคุณพ่อเชิญ คุณแม่โล่อยู่สวัสดิ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน เป็นชายสามคน หญิงสี่คน รวมเจ็ดคน ดังนี้ หนึ่ง นายจวนอยู่สวัสดิ์ เสียชีวิตแล้ว สอง นางเจียนพุ่มบัว เสียชีวิตแล้ว สาม นางช่วยจ่าอยู่ ผู้วายชนอยู่ขณะนี้ สี่ นางรำอยู่สวัสดิ์ เสียชีวิตแล้ว ห้า นายจันอยู่สวัสดิ์ ยังมีชีวิตอยู่ หก นางอี้ ตรีหลาบ เสียชีวิตแล้ว เจ็ด นายจรอยู่สวัสดิ์ ยังมีชีวิตอยู่ ประวัติการศึกษา คุณแม่ช่วยจ่าอยู่ ศึกษาที่โรงเรียนไผ่สิงห์ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณแม่ช่วยเป็นผู้มีความจำดีเลิศ เรียนหนังสือเก่ง ชีวิตการครองเรือน คุณแม่ช่วยจ่าอยู่ ได้สมรสกับคุณพ่อสำราญจ่าอยู่ มีบุตรธิดาด้วยกันเป็นชายสามคน หญิงสามคน รวมหกคน ดังนี้ หนึ่ง นางมาลีรอดอยู่ สอง นายมานพจ่าอยู่ หรือแอด สาม นางอุไรทองศรี หรือแจ๋ว สี่ นายพิษณุจ่าอยู่ หรือเนก ห้า นายสมเจตจ่าอยู่ หรือนัท หก นางวันเพ็ญทองศรี ด้านอุปนิสัย คุณแม่ช่วยจ่าอยู่ เป็นผู้มีอัธยาศัยดี มีน้ำใจ คุยสนุก วางตนเหมาะสม ขยันขันแข็ง รับผิดชอบในงาน งานต่างๆในหน้าที่ เป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานและเพื่อนบ้าน คุณแม่ช่วยเป็นคนสุขภาพแข็งแรง ไม่เคยเจ็บป่วยหนัก คุณแม่ช่วยมีโรคประจำตัวคือโรคความดันเท่านั้น ต่อมามีอาการแทรกซ้อนคือโรคผิวหนัง ซึ่งคือสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ช่วยจ่าอยู่มีอาการทรุดลงไปมาก เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่ช่วยมีอาการทรุดหนักลงไปอีก จวบจนวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา คุณแม่ช่วยจ่าอยู่ได้จากไปด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกและหลานและญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีซึ่งคุณแม่ช่วยจ่าอยู่ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ช่วยจ่าอยู่จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีซึ่งคุณแม่ช่วยจ่าอยู่ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณแม่ช่วยจ่าอยู่ด้วยเทอญ